สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับกลับมาเจอกันแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูแกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นนะครับเป็นแกงใส่น้ำปลาพริกแกงง่ายๆนะครับก็มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยเริ่มจากไก่บ้านนะครับ ครึ่งตัวเพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับโจ๊กใช้แค่ครึ่งตัวตัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีเอาไว้นะครับมีเครื่องในด้วยนะครับเล็กน้อยนะครับ วุ้นเส้นแช่น้ำเอาไว้วันนี้โจ๊กใช้วุ้นเส้นแบบไม่ขัดสีนะครับมันจะออกสีเขียวๆนิดนึง ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ ใบแมงลักครับผม อันนี้หัวหอมหอมแดงนะครับกับพริกเราจะมาโขลกเป็นเครื่องแกงนะครับ ตะไคร้เนี่ยหั่นท่อนแล้วก็ทุบให้แตกเอาไว้นะครับใบมะกรูดผงปรุงรสไก่นะครับน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำปลา มีเท่านี้อันดับแรกเราจะเอาสองส่วนนี้ไปโขลกก่อนนะครับแล้วถึงจะมาเริ่มทำกันครับ เริ่มจากพริกก่อนนะครับ แล้วก็หอมแดงเราไม่ต้องโขลกจนละเอียดมากนะครับเมนูนี้โจ๊กจะโขลกแค่หยาบๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้นะครับ เราจะใส่ไว้ในโคกนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราไปผัดเราค่อยตัก ไปใส่กระทะอีกทีหนึ่งนะครับ หยาบๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครชอบละเอียดก็โขลกละเอียดนะครับ เราจะเริ่มทำกันแล้วนะครับอันดับแรกจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อจะผัดเครื่องแกงนะครับ ให้มีกลิ่นหอม เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้นะครับ เอาลงไปผัดต่อได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่นะครับที่เราหั่นทำความสะอาดเอาไว้แล้ว พอเราผัดไก่กับเครื่องแกงมาจนไก่เริ่มจะสุกนะครับโจ๊กจะใส่น้ำปลาร้านะครับลงไปรวนกับไก่กับเครื่องแกงด้วยนะครับให้มีกลิ่นหอมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครชอบใส่เยอะได้แต่ต้องระวังว่าจะเค็มนะครับให้ตัดน้ำปลาออกไปนะครับ แต่โจ๊กจะใส่ไม่เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลานิดนึงให้มันมีรสอาหารไทยๆปนไปครับ ไก่บ้านเป็นไก่หนุ่มนะครับฉะนั้นจะไม่เหนียวมากนะครับ นี่นะครับรวนกับน้ำปลาร้ามาจนไก่เริ่มสุกดีแล้วนะครับก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูด แล้วเดี๋ยวโจ๊กจะปรุงรสไปเลยนะครับนั่นก็คือ ผงปรุงรสไก่นะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกเล็กน้อยให้หอมนะครับ เร่งไฟได้เลยครับ อ่ะผัดให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับนี่ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับครกที่เราโขลกเครื่องแกงไว้นะครับมันเปิดพริกอยู่โจ๊กก็จะเอาน้ำไปใส่แล้วก็ทำเป็นน้ำล้างครกนะครับเอามาใส่เลย คราวนี้ก็เร่งไฟแรงได้เลยครับรอจนกว่าไก่จะสุกและเปื่อยตามชอบนะครับ ไก่บ้านที่โจ๊กใช้วันนี้เป็นไก่บ้านหนุ่มนะครับฉะนั้น มันจะไม่เหนียวมากนะครับคือเป็นไก่บ้านที่ยังไม่แก่มากนะครับ ตอนนี้นะครับโจ๊กตั้งมาจน ไก่สุกตามที่ต้องการแล้วครับคือไม่ได้เละมากนะครับอย่างที่บอกไปนะครับไก่บ้านโจ๊กเป็นไก่หนุ่มฉะนั้นเนื้อมันก็ไม่ได้เหนียวมากเหมือนไก่แก่ที่เราซื้อตามรถกับข้าวทั่วไปนะครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ โจ๊กจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับวุ้นเส้นก็ตัดนิดนึงนะครับ นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับวุ้นเส้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอืดไปกว่านี้แต่ถ้าใครชอบใส่เยอะๆก็ได้แต่น้ำมันจะน้อยลงไปน้ำมันจะแห้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็โรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะครับต้นหอมนี่จะใส่เยอะนิดนึงนะครับตามด้วยใบแมงลักหรือว่าหลายๆคนเรียกกันว่าผักอีตู นี่นะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้โดนน้ำสักนิดนึงนะครับ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใครชอบสีสันออกแดงๆนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเป็นพริกแห้ง แต่ถ้าใครชอบสีธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยก็ใช้พริกจินดาสดกับพริกขี้หนูหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ โอเคครับผมปิดไฟได้ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับเมนู แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับเป็นไก่บ้านนะครับแกงง่ายๆรวนด้วยน้ำปลาร้าหอมๆนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนเช่นเคยโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับถ้าใครอยากทำเมนูนี้สำหรับกระทะนี้นะครับถ้าใครใช้ไก่มากกว่านี้ก็ไปปรับเพิ่มรสเอาตามชอบนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ